สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว Boon News นะครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมรณกร เอี่ยมคำชัยและทีมข่าว Boon News ครับวันนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเราสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ผ่านทางระบบซูมออนไลน์ครับซึ่งก็จะเห็นใบหน้าซึ่งกันและกันโดยคุณผู้ชมสามารถเข้ามาติดตามรับชมได้ทาง zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า นะครับ Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ครับโดยจะออกอากาศนะครับทางระบบซูมออนไลน์ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยรวมไปถึงนะครับทาง Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel ที่ปรากฏบนหน้าจอก็จะมีการสตรีมมิ่งนะครับไปยังระบบออนไลน์แล้วก็ติดตามรับชมย้อนหลังได้ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสองช่องทางนะครับ ออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับรักษาใจของเราให้ผ่องใสความสะอาดกายแล้วก็ความสะอาดใจเป็นสิ่งสำคัญในยุคนี้ครับ สิ่งที่จะนำมาซึ่งความสะอาดใจนะครับวันนี้จะมีทบทวนโอวาทของคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยมาฝากพวกเราเช่นเคยครับซึ่งก็จะเป็นโอวาทที่เนื่องด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้เรานั้นกลั่นใจของเราให้เป็นสุขนั่นเอง ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยนะครับในบทที่ว่าเมื่อดวงตาของเราปิดสนิทแล้วหยุดหมดทุกสิ่งทั้งการกระทำทางกายคำพูดและความคิด เปลือกตาที่ปิดสนิทนั้นจะทำให้โลกและจักรวาลอยู่ในสายตาของเรา ให้ไว้นะครับเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางแฟนเพจ Facebook คุณครูไม่ใหญ่ครับ เริ่มต้นนะครับทบทวนข่าวสารงานบุญนะครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น และกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วยครับ โดยที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับในวันนี้ตรงกับวันพระขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสามได้มีการจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ออนไลน์เนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์และถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น โดยศูนย์กลางพิธีครับอยู่ณเบื้องแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทางเข้าห้างสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับทั่วโลกได้เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญทั้งศูนย์กลางพิธีและประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ ภายในงานครับได้รับความเมตตาจากท่านประธานสงฆ์คือพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับได้เมตตาสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆครับพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ทางการแพทย์กล่าวคำถวายพระไตรจีวรกล่าวคำถวายปัจจัยสี่กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นสาธุชนได้น้อมพระไตรไทยธรรมนะครับถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญ โดยในอดีตนะครับหลวงพ่อทัตตาชีโวนั้นท่านเคยได้ให้โอวาทนะครับมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการที่พวกเราได้อยู่ดีมีความสุขมีทรัพย์สินมีเงินทองมีการศึกษาก็เป็นเพราะพระคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านได้ดูแลเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาอย่างดีตั้งแต่เด็กจนโต เพราะฉะนั้นเราต้องมีความกตัญญูตอบแทนพระคุณท่านเหล่านี้โดยการหมั่นพาท่านเข้าวัดทำบุญ เมื่อตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ครั้นละโลกไปแล้วก็ให้หมั่นเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเหล่านี้บ่อยๆเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณหรือแสดงความกตัญญูต่อท่าน และคอยสั่งสอนลูกหลานให้มีความกตัญญูรู้คุณทำให้ลูกหลานได้ดูเป็นแบบอย่างอย่างน้อยเมื่อเราถึงวัยชราพวกเขาจะได้ดูแลเราอย่างนี้บ้าง สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับกิจกรรมงานบุญในพิธีถวายภัตตาหารแบบออนไลน์นั้นก็จะมีการจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยมีการถ่ายทอดนะครับสัญญาณผ่านทางระบบซูมออนไลน์แล้วก็ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ด้วย สำหรับซูมออนไลน์คุณผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมงานบุญได้นะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ครับ วันนี้ Boon News มีบทสัมภาษณ์นะครับถึงความปลื้มปิติใจของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย ความปลื้มปิติใจของเจ้าภาพนั้นเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
วันนี้นะคะได้มาทำบุญบุพเปตพลีให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ทำบุญกุศลให้กับตัวเอง ทุกๆเดือนนะคะก็จะมีงานบุญนะคะที่เราจะได้มานำบุญนะคะ น้อมนำบุญเนี่ยอุทิศให้แก่หมู่ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านได้มานะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ เพื่อทำบุญใหญ่นี้นะคะ ในเดือนละสองครั้งบุพเปตพลีนะคะ ถ้าท่านใดนะคะไม่สะดวกที่จะมาก็สามารถเข้าร่วมบุญกับซูมได้นะคะ ทุกๆวันพระใหญ่ค่ะ การที่มาทำบุญครั้งนี้ได้ความปิติปลื้มใจจริงๆค่ะ คือทุกๆครั้งที่พระอาจารย์ท่านสัมโมนะคะ ท่านก็จะให้ธรรมะกับเรา แล้วก็ให้เราน้อมนำใจนะคะ ใสๆนะคะ เอาบุญเนี่ยแด่หมู่ญาติของเรานะคะ แล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วต่างๆนะคะ
นี่นะครับก็เป็นความในใจของคณะเจ้าภาพนะครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรจุลามาศบุญสกุลเจริญด้วยนะครับก็เป็นตัวแทนของผู้มีบุญนะครับที่ได้นำกล่าวคำถวายนะครับต่างๆด้วยอนุโมทนาบุญร่วมกันทั่วโลกครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญต่อไปครับคุณผู้ชมเราจะไปติดตามรับชมนะครับกิจกรรมงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศกันก่อนนะครับ โดยคณะศรัทธาสาธุชนได้มีการพร้อมใจกันครับประกอบบุญญกริยาคือบุญพิธีทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ได้รวมใจกันทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ที่ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกันทอดผ้าป่า สำหรับประธานผ้าป่าคือผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลและกัลยาณมิตรอาจารย์สมรักอนุตปรีชาพร้อมด้วยท่านประธานรองและคณะศรัทธาสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี บรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจในงานบุญกุศลครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านได้รวมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นภาชนะทองรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการทอดผ้าป่าตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อทุกท่านใจหยุดนิ่งนี้แล้วได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออก โดยท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมทั้งน้อมนำพานผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานรองได้น้อมนำพานผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือคุณกรองจิตคุณกลอยใจชมสมุทร พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรคุณประภาทองเขียวคุณพงศักดิ์วิสุทธิแพทย์ เมื่อคณะท่านเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจึงได้น้อมจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ โดยสำหรับปัจจัยบริวารผ้าป่านี้นะครับก็จะนำไปใช้เพื่อการสถาปนาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกเป็นลำดับสืบต่อไปนั่นเอง โดยเฉพาะณสถานที่แห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดตราด นับเป็นบุญใหญ่ที่ศรัทธาสาธุชนได้รวบรวมปัจจัยบริวารพระป่ามาสถาปนา โดยในอดีตนะครับคุณครูแม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยได้เมตตาตั้งชื่ออันเป็นมงคลนามให้ว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออก เพื่อเป็นนิมิตหมายว่า บุคคลใดก็ตามที่ได้มาปฏิบัติธรรมณผืนแผ่นดินแห่งธรรมนี้ จะได้พบกับตะวันออกที่กลางกายทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่าสภาวะการในปัจจุบันสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรก็ตามครับแต่ทุกท่านที่มาสั่งสมบุญในวันนั้น ได้เห็นถึงความศรัทธาตั้งใจแน่วแน่มาสร้างบุญใหญ่ร่วมกันเพราะถือได้ว่าก้าวแรกของชีวิตที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้นั้นต้องเริ่มต้นจากทานบารมีครับ โดยทานบารมีนั้นเป็นรากฐานของการสร้างบารมีต่อๆมาทั้งสิบทัศ จากการที่ผู้มีบุญนะครับได้ตัดความตระหนี่ออกจากใจแล้วก็สละทรัพย์บริจาคฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ทรัพย์หยาบนี้ก็จะเป็นประโยชน์อันสูงสุดต่อมวลมนุษยชาติและพระพุทธศาสนา ในวันนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์นะครับของคณะท่านประธานพระป่ารวมไปถึงสาธุชนที่ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญในวันนั้นด้วยบรรยากาศความปลื้มปิติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวพอประเคนค่ะพอ
นะคะปลื้มปิติมากค่ะพอรู้สถานที่รู้อะไรนะคะก็ก็เลย
ภัตตาหารเดี๋ยวเราประเคนภัตตาหารกันเนาะพี่เนาะ
มาค่ะ แล้วก็ พยายามที่จะ ติดต่อเพื่อน
อ๋อประเคนแล้วประเคนแล้วนะคะนิมนต์คณะสงฆ์ได้ฉันภัตตาหารนะคะ
เพื่อนครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนในรุ่นหอการค้านะคะ
แล้วก็เรียนเชิญพี่ๆนะคะ
แล้วก็ร่วม
นั่งประจำโต๊ะกันได้เลยจ้า
ทำบุญค่ะ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือค่ะ
มีอาหารหวานคาวรอนะคะ
เราเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพราะว่ามันเป็นศูนย์อยู่ทาง
พี่น้อยก็นำทีม ชาวคลองมะนาวนะคะ
ภาคตะวันออกทางด้านนี้นะคะจังหวัดตราด
มาด้วยนะคะภัตตาหาร อาหารทะเล
การสร้างศูนย์นี่มีความสำคัญค่ะ เพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้สืบทอดตลอดไปนะคะ คือตามนโยบายของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงนะคะ กับหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ เพราะปกติแล้วนี่
ต้องบอกว่า
คือ
ศรัทธาสาธุชน
คือกราบคุณยายมาตั้งแต่สมัยคุณยายเพิ่งเริ่มสร้างวัดนะคะ
ของพี่น้องชาวคลองใหญ่กับคลองมะนาวเนี่ย
จนกระทั่งติดตามคุณยายมาจนกระทั่งถึงหลังคาจากนะคะ
ถูกใจถูกใจนะขอสวัสดีกลางวันแทนแล้วกันนะคะ
แล้วตอนสร้างเจดีย์ก็ไปค่ะสร้างเจดีย์นะคะ วันแรกที่สร้างเจดีย์นี่ก็ก็ไปร่วมค่ะ
โอ้อาหารมาเยอะมากนะคะถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เนี่ย
พระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ แล้วตอนนี้พระอู๊ดเนี่ยได้สนับสนุนท่านมาตั้งแต่
อาหารหวานอาหารคาวนะเห็นทีมแกงไก่
สมัยท่านเป็นฆราวาสนะคะ สมัยท่านออกไปชวนบวช
มีอะไรอีกนะ อาหารทะเลมีกุ้งมีปูนะมีน้ำลำไย
ก็ให้ความร่วมมือ นะคะก็ออกไป อันนี้เราก็สนับสนุนเพื่อ
มีบางท่านเอา เครื่องดื่มชูกำลังมาถวายพระด้วยนะมีส้มมาด้วยนะคะ
ให้พระพุทธศาสนาเนี่ยจะลงอยู่คู่กับประเทศไทยนะคะ
จังหวัดตราดนะคะพวกเราก็แวะไปทำบุญกันได้นะคะพระอาจารย์ก็รอเป็นเนื้อนาบุญอยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวก็จะเมตตา
ปลาบปลื้มปิติค่ะที่มาเห็น หลวงพี่อู๊ดนี่ได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรในท้องที่นะคะ
ส่งคณะสงฆ์มาจำพรรษาที่นี่ด้วยนะคะก็
อันนี้ยินดีมากๆ และปลื้มใจมากๆเลยค่ะคือ
กราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์วันชนะมานะโอกาสนี้ค่ะ
พวกบุคลากรในพื้นที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
สาธุ
วันนี้ก็ได้มา ทอดผ้าป่าครับในศูนย์ที่ศูนย์กับพี่ๆน้องๆแล้วก็ ท่านที่มาทางทางไกลเลยครับ แล้วก็ทางกาชาดครับมารวมกันทอดผ้าป่า ที่ศูนย์แห่งนี้ครับ แต่ผมก็มีความปลื้ม ใจมากครับที่ว่าเออได้มาเห็นพี่ๆน้อง และท่านทุกท่านที่มาร่วมทอดผ้าป่ากันในวันนี้ครับ และศูนย์ตรงนี้ก็จะ ทำเป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรมและก็การบวชสามเณรอบรม พระหรือว่า โยมโยมจะมา ทำ ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้ครับ ก็อยากให้ศูนย์นี้ เจริญต่อไปครับ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆ สาธุชนทั้งหลายครับมาช่วยกัน สร้างศาลาแห่งนี้ครับ สถานที่แห่งนี้ครับก่อน ก็มี ทางทางศูนย์เขามาหาผมว่าเออพี่น้อยช่วย ดูแลทางนี้ทิ้งได้ไหมยังเป็นป่ารกอยู่จะให้คนมาตัดไม้ทำลายป่าเลยนะผมก็รับปากครับ สิบห้าปีครับที่ผมมาดูแลอยู่ตรงนี้ครับ แล้วพออยู่สักพัก พระอาจารย์ก็เข้ามาอาจารย์อยากจะทำศูนย์ตรงนี้ เพื่อปฏิบัติธรรมแล้วก็หลวงพี่อุ๊ดก็มาหาผมเลยก็เออเรียกพี่น้องมาช่วยกันทำสร้างศูนย์สร้างอะไรเขาก็มาช่วยกันดีครับแล้วผมก็อยากให้ ต่อไปสาธุชนทั้งหลายใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมอะไรแถวนี้หรือว่ามาสร้างอะไรช่วยกันให้ให้ใหญ่โตขึ้นฝันนี้ไปครับภูมิใจมากครับที่มีศูนย์เกิดขึ้นตรงนี้ครับเพราะเผื่อชาวหมู่บ้านคลองมะนาวตำบลไม้หลุดอำเภอคลองใหญ่นี่ได้ได้มาปฏิบัติธรรมหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่ในบริเวณนี้ครับหรือนักเรียนนักศึกษาอะไรครับทำให้พระพุทธศาสนานี้ ยืดยาวต่อไปครับ
ทอดผ้าป่าถวายทานในคราใดนะครับดวงบุญใสติดในกลางยาวพันวาเป็นช่วงเวลานะครับที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเคยกล่าวนะครับว่าอานิสงส์จากการทอดผ้าป่านั้น เมื่อคำนวณบุญออกมาแล้วนะครับก็จะได้ขนาด ดวงบุญที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดขนาด หนึ่งพัน วานั่นเองครับ เรายังคงอยู่บรรยากาศของการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศไปต่อกันที่จังหวัดต่อไปนั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นครับโดยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมวิหารหอสวดมนต์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและพิธีถวายสังฆทานนะครับสามสิบสามวัดเนื่องในวาระครบรอบสามปีของการสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมวิหารหอสวดมนต์พระมงคลเทพมุนีและพิธีถวายสังฆทาน สามสิบสาม วัด เนื่องในวาระนะครับครบรอบ สาม ปี การสถาปนานะครับ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่น ซึ่งบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติใจนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราได้เห็นแล้วก็มีความปลื้มใจ โดยของการครบรอบในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการครบรอบการสถาปนาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นณศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นบ้านดอนเงินตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยคณะท่านประธานพระป่าพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนครับได้ร่วมกันอัญเชิญพระป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทานสามสิบสามวัด และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมวิหารหอสวดมนต์พระมงคลเทพมุนี โดยคณะประธานเอกได้แก่กัลยาณมิตรสุนีเศรษฐนันท์พร้อมครอบครัว พร้อมด้วยคณะท่านประธานรอง คณะประธานอุปถัมภ์คณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ สำหรับกิจกรรมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับทุกท่านก็ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจและปัจจัยครับเพื่อสละทรัพย์ที่หามาได้อย่างยากยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาและเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เนื่องในวาระครบรอบสามปีและเพื่อสร้างศาลาอาคารปฏิบัติธรรมวิหารหอสวดมนต์พระมงคลเทพมุนีณศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่น ทุกท่านก็มีความปลื้มปิติใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสถาปนาศาลาอาคารปฏิบัติธรรมวิหารหอสวดมนต์พระมงคลเทพมุนี เพราะเมื่อใดก็ตามนะครับที่อาคารหลังนี้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยจะนำมาซึ่งประโยชน์ให้แด่พระภิกษุสามเณรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็ถือได้ว่าการถวายในครั้งนี้เป็นวิหารทานซึ่งถือได้ว่าได้ร่วมกันฝากฝังศาสนสถานที่จะสร้างพระให้เป็นพระแท้และก็สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการด้วยนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างแดนกันบ้างนะครับในช่วง World News วันนี้ เรามีข่าวแรกกันนะครับไปกันที่ชาวเดนมาร์กนะครับชมรม X Trouble นะครับสามสองสาม Nestved นะครับได้มีการมาเรียนรู้การปฏิบัติธรรมวัฒนธรรมชาวพุทธณวัดพระธรรมกายคอลซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชาวเดนมาร์กชมรม X-Table สามสองสาม Nestved นะครับได้มีการเรียนรู้การปฏิบัติธรรมและวัฒนธรรมชาวพุทธ โดยมาศึกษากันที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกประเทศเดนมาร์ก โดยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครให้การต้อนรับ กัลยาณมิตรเอวินนะครับเวกเทอร์แกรนด์และกัลยาณมิตรเพียลมิคเคิลเซนได้ปฐมนิเทศและแจ้งกำหนดการนะครับ จากนั้นกัลยาณมิตรอลัน เคมนิสได้แนะนำเรื่องของสมาธิ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ชมวิดีทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกายเพื่อสร้างความเข้าใจในพระพุทธศาสนาและวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะเป็นกิจกรรมในการยืดเส้นยืดสายนะครับออกกำลังกายเบาๆสบายๆเพื่อผ่อนคลายร่างกายเตรียมความพร้อมก่อนการปฏิบัติธรรม จากนั้นพระครูปลัดภาวนาวัฒน์ครับได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนะครับ ส่วนผู้แทนชาวเดนมาร์กได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและดอกไม้แด่พระอาจารย์ จากนั้นชาวเดนมาร์กได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการถวายพระไตรและการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล จากนั้นก็ได้รับชมวัดนะครับแล้วก็นิทรรศการพุทธประวัติ โดยชาวเดนมาร์กที่มาร่วมกิจกรรมนะครับได้กล่าวถึงความรู้สึกประทับใจในสถานที่และการต้อนรับปฏิสันถารที่อบอุ่นของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายโคโซลุสโกเป็นอย่างมาก และขอบคุณสำหรับการแนะนำการปฏิบัติธรรมและความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ทำให้เขาเหล่านั้นนะครับได้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาที่มากขึ้น รวมทั้งทัศนคติหรือว่า attitude ที่ดีนะครับในการดำเนินชีวิตและก็วิถีชีวิตที่แตกต่างได้มากขึ้นนั่นเองครับวันนี้เราได้เห็นภาพของผู้รักสันติภาพภายนอกนะครับที่สามารถเริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจได้อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้รักสันติภาพทุกท่านที่ประเทศเดนมาร์กครับ จากยุโรปครับคุณผู้ชมเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญ กุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศ ส่วนกุศลนะครับถวายแด่พระเทพพุทธิวิเทศอดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและอดีตเจ้าวาดวัดพุทธาวาสประเทศสหรัฐอเมริกาครับณวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเริ่มต้นกิจกรรมงานบุญโดยพระครูวินัยทรปิยะปิยวาจโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอสตันท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านครับปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศส่วนกุศลแด่พระเทพพุทธิวิเทศอดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและอดีตเจ้าวาดวัดพุทธาวาสฮิวสตันรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกันนี้คณะท่านประธานครับได้ทอดผ้าบังสุกุลถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับคณะท่านประธานในพิธีได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ครับพระมหาวุฒิพงษ์โชติชโยได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง การให้ผลของกรรมอันมาจากการกระทำด้วยกาย วาจาและใจของมนุษย์ ซึ่งภายหลังจากจบพระธรรมเทศนาครับ สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านครับ ต่อไปครับวันนี้ Boon News ก็จะมีช่วงของ Top สิบ นะครับสิบสถิติอันดับแรกครับในการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงในประเทศด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับ Top สิบ ในวันนี้ครับมุ่งสู่ สี่พัน ล้านจบนะครับ สี่พันสองร้อย ล้านจบในวันพระนี้ครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเริ่มต้นที่แก้วภูธรแปดเลยครับนำมาอันดับหนึ่งอันดับสองนครหลวงสิบครับ อันดับสามนครหลวงหนึ่งอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงห้าครับ อันดับหกนครหลวงสี่อันดับเจ็ดนะครับนครหลวงเก้า อันดับแปดนครหลวงสิบหกครับ อันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ด อันดับสิบนครหลวงสิบสองครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สี่พันสองร้อย ล้านจบในวันนี้อันดับหนึ่งที่นำมาบ้านวัดโรงเรียนครับจังหวัดสระบุรีครับอันดับสองจังหวัดศรีสะเกษครับอันดับสามมหาสารคามอันดับสี่นครราชสีมาอันดับที่ห้าจังหวัดอ่างทองอันดับที่หกจังหวัดสกลนครอันดับที่เจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับที่แปดจังหวัดเลยนะครับอันดับที่เก้าจังหวัดสิงห์บุรีและอันดับที่สิบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสั่งสมบุญเริ่มต้นจากสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากินนะครับเรียนเชิญคุณผู้ชมมาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบูชาแด่พระรัตนตรัยให้ครบจำนวน สี่พันสองร้อย ล้านจบครับโดยเราจะมีการฉลองชัยนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่พระจันทร์เต็มดวง สิบห้า ค่ำเดือนสี่ครับสวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญนะครับอยากเรียนเชิญมาร่วมกันถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานครับ จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น นะครับผ่านทางระบบซูมออนไลน์ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัดหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ ห้า ห้า ครับ ต่อไปครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆเยาวชนชายในช่วงปิดเทอมเติมธรรมครับมาบรรพชามาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนกันครับรับสมัครเยาวชนชายอายุ สิบถึงสิบแปด ปีบวชสามเณรภาคฤดูร้อนครับ สำหรับกำหนดการนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งคือเมื่อวานนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ด้วย ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เก้า พฤษภาคมครับอบรมบวชสามเณรภาคฤดูร้อน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดของท่านครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดสำหรับออนไลน์นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไป search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับก็คือ แอท ดัมมกายา อินโฟ ที่ปรากฏด้านล่างหน้าจอนั่นเองครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งโครงการก็คือปิดเทอมเติมความดีครับชวนบุตรหลานมาบวชสามเณรกันอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง แปด พฤษภาคมครับ โดยการอบรมครั้งนี้ดำเนินการอบรมโดยศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทวัดพระธรรมกายครับมีสองโครงการด้วยกันนะครับคุณผู้ชมโครงการแรกคือยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบ อันนี้จะเป็นน้องๆเยาวชนชายอายุตั้งแต่ สิบ ถึง สิบสาม ปีครับมัชชิมมัชชิมะก็คือระดับกลางนะครับก็คือน้องๆที่โตขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับเป็นน้องๆเยาวชนชายอายุ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ปีอันนี้ก็จะเป็นโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ สิบหก สมัครง่ายๆครับผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับก็คือ แอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก มีนาคม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ชมโดยเข้าไปที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมทายาทภาษาไทยนะครับแล้วก็ ดอท คอม โทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ผู้เข้าอบรมนะครับก็มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านใดมีโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานครับหยิบขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ข่าวต่อไปครับก็เรียนเชิญน้องๆผู้รักในการสั่งสมบุญนะครับโดยเฉพาะ หลายคนนะครับได้มีโอกาสโตขึ้นมาแล้วอยากบวชพระให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ปลื้มใจ ก็จะเป็นโครงการนะครับอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ สี่สิบเก้า ภาคฤดูร้อนครับ โดยมีการรับสมัครนะครับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่จบการศึกษาแล้วอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีครับอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีการสมัครนะครับเหมือนกับโครงการที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับก็คือ แอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ครับถึง ยี่สิบหก มีนาคม แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมทายาทภาษาไทยนะครับแล้วก็ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ท่านใดมีโทรศัพท์มือถือนะครับหยิบขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ที่ปรากฏบนหน้าจอในภาพได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เรียนเชิญอีกหนึ่งโครงการครับตอนนี้โครงการ บรรพชาและก็อุปสมบทนะครับของวัดพระธรรมกายมีหลายโครงการทีเดียวก็สามารถเลือกตามคุณสมบัติของทุกท่านได้เลย โครงการนี้เป็นโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่วันคุ้มครองโลกนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตบวชอุทิศแทนคุณอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เก้า พฤษภาคมครับ โดยสำหรับในโครงการนี้จะมีการแยกไซส์นะครับหรือว่าแยกออกเป็นสองโครงการโครงการที่หนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์ปรากฏที่ด้านล่างหน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า สอง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง ส่วนโครงการสองนะครับคือ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ นะครับ ท่านใดมีโทรศัพท์มือถือก็สามารถกดสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลย ซึ่งการบวชในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการบวชอุทิศแทนคุณให้แด่บุคคลอันเป็นที่รักของเราได้เลย สักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายนะครับ ต้องบวชให้คุณพ่อคุณแม่นั้นได้ปลื้มใจครับ และในวันนี้ครับ Boon News หมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับ ผ่านทางระบบซูมออนไลน์ เน้นย้ำ Meeting ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ก่อนครับ ก็คือ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า นะครับ Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ปรากฏบนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว โดยจะออกอากาศนะครับผ่านทางซูมออนไลน์ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ส่วน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับก็จะมีการสตรีมมิ่งด้วย แล้วก็ติดตามรับชมย้อนหลังได้ ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ และปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่ากุโทธัมมังนปัสสติ เมื่อโกรธจะมองไม่เห็นธรรมรณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ